อัปเดตล่าสุดสมาร์ทโฟน HUAWEI ใช้ Gspace เข้า Google สามารถแจ้งเตือนได้แล้วแบบไม่มีปัญหาด้วยนะครับ ก็หลังจากคราวที่แล้วนะครับ ที่ ตี๋ไอได้ทำคลิปนะครับพูดถึงว่า Huawei P ห้าสิบ Pro เนี่ยตอนนี้สามารถที่จะใช้งานตัวของ Google ได้แล้วจริงๆดิเออซึ่งคลิปนั้นนะครับก็พอหลายๆคนดูไปก็เกิดปัญหาคำถามติ๊ดๆๆถามมากันเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ตี๋ไอก็เลยแบบโอเค จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับหลังจากที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยหนึ่งเดือน สรุปแล้วเนี่ยการแจ้งตรงแจ้งเตือนมันเป็นยังไงกันแน่นะครับอย่างแรกเผื่อบางคนที่เข้ามาปุ๊บแล้วยังไม่รู้ว่าเอ๊ะแอป Gspace มันคืออะไรยังไง ก็คือแอป Gspace ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันนะครับผมซึ่งเขาจะจำลองนะครับผมตัวของระบบ จี เอ็ม เอส หรือว่า Google Mobile Service นะครับผมให้ตัวของมือถือ HUAWEI สมาร์ทโฟน HUAWEI ทั้งหลายเนี่ยสามารถจะใช้งานพวกแอปพลิเคชันจากทาง Google ได้ไม่ว่าจะเป็น Google เองนะครับผม Google Drive นะครับผม Gmail นะ YouTube อะไรต่างๆเนี่ยให้มาใช้ในตัวของมือถือ HUAWEI ได้แล้วนะ โดยตัวแอปของ Gspace นะครับสามารถเข้าไปที่ App Gallery นะครับผมจากนั้นพิมพ์ไปครับผมคำว่า Gspace นะครับผมก็อาจจะเป็นลักษณะหน้าตาแอปแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยม สี่ อันนะฮะวางเรียงกันเนี่ยก็จะเป็น Gspace และที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะตัวของ Huawei พี ห้าสิบ ที่เป็นรุ่นใหม่รุ่นท็อปจริงๆรุ่นอื่นๆนะครับผมที่เป็นตระกูล HUAWEI ทั้งหมดเนี่ยก็สามารถใช้แอปพลิเคชัน Gspace ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับที่ได้พูดถึงความรู้สึกหลังจากการใช้ตัวแอป Gspace เนี่ยเป็นแบบตัวเข้าพวกแอป Google ในตัวของ HUAWEI ตรงนี้นะครับผมถามว่าเออมันมีความติดขัดมันมีความยุ่งยากไหมนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็จะยังคงมีการขัดใจนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันต้องเข้าผ่าน Gspace มันเลยจะมีระยะเวลานะครับผมในการที่จะต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วิกว่ามันจะเข้าไปในแอปนั้นนะครับผมหรือบางทีก็อาจจะติดโฆษณานิดนึงจริงๆแอป Gspace นะครับผมใครที่แบบรู้สึกว่ารอตรงนี้ปุ๊บแล้วขัดใจนะสามารถที่จะซื้อนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มีโฆษณาได้เหมือนกันนะก็จะมีหลากหลายหมวดเลยหนึ่งเดือน สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน หรือว่าจะซื้อแบบถาวรก็ได้ ส่วนในเรื่องที่หลายๆคนพูดถึงเวลาใช้แอปผ่านตัวของ Gspace แล้วนะครับผมแอปมันไม่แจ้งเตือน ซึ่งตรงนี้นะครับผมทาง Gspace เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตมาแล้วเหมือนกันทำให้เขาสามารถเนี่ยที่จะรองรับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่ดาวน์โหลดผ่านตัวของ Gspace ได้แล้วนะครับ ซึ่งการที่จะเข้าไปตั้งค่าแอปมันแจ้งเตือนนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่คำว่า setting แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าแบตเตอรี่ก่อนนะครับนี่แบตเตอรี่ปุ๊บแล้วไปที่คำว่า App Launch นะครับนี่กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปเปิดตัวของ Gspace ให้มัน Manage Automatic จากนั้นก็ให้เพื่อนๆออกมา แล้วไปที่ notification นะครับผมแล้วก็ไปเลือกที่หัวข้อ Gspace นะครับมาดูว่าเปิดการแจ้งเตือน notification แบบนี้หรือเปล่านะครับผมหาคำว่า message notification นะครับก็เลือกได้เลยนะครับผมว่าจะให้ notification sound เป็นยังไงเราเปิดการตั้งค่ามันแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะทำให้การแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยมันแจ้งเตือนขึ้นมานะครับซึ่งหลังจากที่ ตี๋ไอได้เปิดการใช้งานการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผมมันก็ทำให้แอปพลิเคชันพวก ไลน์ นะครับก็มีการแจ้งเตือนเดี๋ยวจะให้น้องทีมงานนะครับผมส่ง ไลน์ เข้ามาดู อ่านี่ก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ให้สรุปเกี่ยวกับตัวของ Gspace แล้วก็ประสบการณ์ใช้งาน หนึ่ง เดือนเนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่อาจจะไม่ได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบตอนที่มี จี เอ็ม เอส สมัยก่อนนู้นนะครับแต่ก็ถือว่าเอามาใช้งานทดแทนกันได้อยู่ดีกว่า ไม่มีให้เรามาได้ใช้งานเลยอย่างน้อยก็ได้ใช้พวก Google ได้ดูตัวของ YouTube อยู่ที่ถ้าใครคิดว่าตัวเองต้องได้ใช้ตัวของ Google Service ทั้งหลายตรงนี้เนี่ยมีตัวแอปของ Gspace ไว้นะครับผมมันก็จะรู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็มีไว้ก็จะดีกว่าได้ใช้งานด้วยนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเผื่อมีใครที่กำลังสงสัยว่า Gspace เนี่ยตอนนี้มันแจ้งเตือนแล้วหรือยังมีปัญหามากมายขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับก็จะได้รู้กับคลิปนี้ที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นะครับผมฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูด้วยนะกันนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วก็เจอรีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ